สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้เช้านี้ลงเนื้อมาใหม่นะครับเนาะ นี่นะครับ ก็มีเป็นในส่วนของซี้นสันนะครับ เนื้อสัน โอ้ ใหญ่เติบเด้ครับ สันมื้อนี้ พู้นน่ะ ทั้งใหญ่ทั้งหนา บักอย่างใหญ่เลย เอา มีตับ สามสิบกีบ ดอกจอก ไส้อ่อน โตเดียวอันเดียว นี่ครับ มาทั้งไข่ หะหลำ มาทั้งขะรวยเลยครับ เอา เดี๋ยวมื้อนี้สิมีเมนูมาฝากมาต้อนครับ นี่ครับท่านผู้ชม เนื้อสันงามๆ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนู เบิ่นว่าสิมาลาบก้อยซอยจุ๊เด้ สันงามๆ มื้อนี้ อันนี้คืออยากผัดกะเพราครับผม เอาซ้ำลูกค้าบ่ทันเข้า มีเวลากินข้าวแหน่จักหน่อย คันกินข้าวปั๊บเพิ่นมาโลดเด้ แต่เก่า <laughs> อันนี้เป็นส่วนของทางปิ้นท้องมันครับ อันส่วนงามๆ นี่เนาะ ทางร้านเพิ่นสิมักเอานี่ขึ้นมาโชว์เรา พวกเขียงเนื้อ มันสิมีส่วนหยองๆ อยู่ข้างล่าง หม่องนี้แหละครับ หม่องแซ่บเลยครับท่านผู้ชม บ่าวบอยสิบอก มันสิมีทั้งเอ็น ทั้งมัน ทั้งพังผืดอยู่นำกันครับผม คันเราเอาไปเฮ็ดสุกนี่ครับ บ่ว่าสิลวก สิรวน สิจุ สิผัด สิแกงนี่ครับ แซ่บครับหม่องนี้ มันมีหลายเท็กเจอร์อยู่ในโตนะครับเนาะ สิคล้ายๆ แบบไอ้น่องลาย แต่ว่าเป็นน่องลายที่มีมันนี่นะครับ ธรรมดาน่องลายมันบ่มีมัน นี่มีแต่เอ็นอ่อน นี่ครับ ทีเด็ดเลยล่ะนี่ ผัดกะเพรานี่ว่าคักเลยล่ะส่วนนี้ เดี๋ยวเราตัดแต่งไว้เนาะครับเนาะ เฮ็ดอ่อมเฮ็ดหยังได้เบิดครับ บ่เหนียวครับ ธรรมดาอ่อมเราต้องต้มให้มันเปื่อยก่อนเด้ พวกเนื้อเศษ อันนี้เป็นหน้าตาคล้ายเนื้อเศษครับ แต่ว่ารสสัมผัส เท็กเจอร์นี่ คนละ คนละฟีลเลย ส่วนมันสิเหนียวเนาะ อันนี้มันสิบ่เหนียว มันสิพลอย พลอยคือเนื้อสัน แต่ว่าก็มีกรึบ มีความกรึบจากเอ็น จากมัน มีความหอมจากมันพร้อม นี่เป็นการแต่งเนื้อไปในตัวครับ ถ้าเพิ่นปาดออกเพิ่นก็สิได้ราคาต่างกันนะนะ เวลาเพิ่นขายอะนะ ขายซี้นให้เรา หม่องนี้ก็สิเป็นส่วนที่มันบ่งามเนาะ คันเอาคานี้ขึ้นโชว์มันก็สิบ่ได้ขาย คันปาดออกมันก็สิได้เนื้อสันน้อยลง เพราะคันมันไปอยู่ในรวมในกลุ่มของเนื้อเศษ ราคามันสิเป็นคนราคา คนละราคาเด้ บ่เป็นหยังครับ เราเฮ็ดกิน เฮ็ดขายเองในร้านเราแต่งได้ครับ ส่วนนี้บ่าวบอยบ่ได้ไปฟักรวมกับลาบอยู่แล้ว เพราะมันมีอันเนี้ย มันกินดิบมันบ่ บ่แซ่บคือกินสุก ส่วนนี้ เนี่ย มันสิมีพังผืด มันคาแข้วว่าเถาะไป คันกินดิบ มันกินสุกคืออยู่ รวนใส่ขี้เพี้ยนี่ว่าคักโพดแล้ว นี่นะครับ นี่ ส่วนนี้ก็สิกลายเป็นงามๆ ทั้งสองทางเลยบัดนี้ แดงตรง นี่ครับ ส่วนนี้เดี๋ยวเรามาเฮ็ดเป็นกะเพรา นี่ครับ อันนี้ยังหยองบ่พอครับ เดี๋ยวบ่เอาหยองๆ คักๆ นี่ ตอนนี้ มันคัก ทีเด็ดเลยล่ะนี่ มันน่ะ ปาดออกว่าน่องลายมันตัวนี้ นี่นะครับ ทีเด็ดเลย น่องลายยังมีเหนียวเนี่ยเด้เนื้อมันแก่นเนาะน่องลายแต่อันนี้เป็นเนื้อสันพลอย อืมฟังเสียงมันถือมีดังโคกโคก เป็นพวกผัดกะเพราอิหยังก็มีขายอยู่นะครับอยู่ในร้าน เมนูต่างๆ สั่งได้ครับ แต่ว่าสิขายเป็นแบบเป็นกับข้าวนะบ่ได้ขายเป็นแบบอาหารตามสั่งราดข้าว โอ้เนื้อ ใสเนื้อแดงดีครับ แจ่มเลย เอาประมาณนี้ก็กินบ่เบิดแล้วล่ะนี่หลายเติบ นะครับมาผัดกันเลยท่านผู้ชม มื้อนี้บ่ใส่น้ำมันพืชเด้อ ใส่เป็น มันเสือครับ มันเสือฝังที่เป็นมันเปลวครับเอามาผัด สิได้หอมๆได้กลิ่นของเนื้อแบบเต็มที่ แต่แม่นลูกค้ามาสั่งอยู่ร้านก็เฮ็ดแบบนี้คือกันครับสูตรเดียวกันนี่แหละ มันสิแซ่บกว่าเก่าหลายเติบ แซ่บกว่าใส่น้ำมันพืชหลายเติบ ตัวนี้ก็สิกินได้พร้อมเด้อบัดนี้พอน้ำมันออกเบิดๆแล้วก็สิ กรอบๆจักหน่อย นี่เริ่มเกรียมแล้ว อืมแจ่มเลยบัดนี้ เอา ได้การแล้ว สูตรนี้ใส่เป็น พริกแห้งครับ วันนี้เราจะผัดแบบพริกแห้งเลยตำใส่กับกระเทียมมาละ ใส่หลายเติบเลยเอารสจัดๆจังหน่อย ไฟแห้งเลย เอาเจียวให้หอมครับ เสร็จแล้วใส่เนื้อลงไปผัดเลย เดี๋ยวปรุงรสไปเลยครับ สิบ่เอา สุกหลายเดี๋ยวพ่อเพิ่มมานะ ซอสหอย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำปลา น้ำตาลนิดหน่อย ชูรส นิดนึง ผัดเลยครับ อืมเอาแบบแห้งๆเลย ใบกะเพราเยอะๆเลยครับใส่ลงไป กะเพราอยู่ร้านนี้ใส่เป็นกะเพรา หินนะครับเนาะกะเพราหินหรือว่าบางพื้นที่เอิ้นกะเพราป่าอย่างเงี้ยครับ ซุ่มใบน้อยๆครับหอมแห้งๆ อื้อหือกลิ่นรุนแรงมากเลย นี่ครับบ่ต้องใส่น้ำเลยมันจั่งสิหอมแห้ง รสชาติก็สิเต็มแก่นครับเราบ่ต้องเปลืองเครื่องปรุงหลายครับ รสชาติมันเข้มข้นอยู่แล้ว แห้งๆเลยครับ จะแซ่บคักเลยเลยครับอยู่นี่กินบักอย่างแห้งเลย ตากล้องได้ใส่แมสถ่ายเลยครับคลิปนี้ นี่ครับแห้งๆเลย มาครับเสร็จสรรพเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ ที่ร้านมีขายนะครับ ซอยถี่คาเฟ่บ้านหนองสองห้อง ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีครับ ผ่านไปผ่านมา อยากลองลิ้มชิมรสอาหารหลากหลายครับผม ลาบก้อยซอยจุ ลาบเป็ด ลาบห่าน ลาบไก่ ลาบปลา ปลาจุ่ม เนื้อจุ่ม แจ่วฮ้อน หมูจุ่ม โอ้ หลากหลายครับ มีซุแนวครับ อาหารอีสานตามสั่งเลยว่าต่อไป นี่ครับ แห้งๆ รสจัดๆครับ เรียนเชิญครับผม นี่ครับใส่กับข้าวเหนียวร้อนๆเลยครับท่านผู้ชม ไม่ต้องเจ้าเลย นี่ครับ คุยเลยครับ นี่ครับ มันเป็นธรรมดาของการถ่ายคลิปครับ ตลอดเลยครับ นี่กำลังเข้าปากมันเป็นการเรียกลูกค้าอย่างหนึ่งครับ มาแล้ว <laughs> แน่นอนอีหลี มันว่าเว้าเล่นเด้ครับท่านผู้ชม เอ้า ขอคำหนึ่งนะต่อไป จั่งใดก็ได้ อื้อหือ แบบแซ่บ เดี๋ยวขอไปรับออเดอร์กัน เจอไหมคลิปหน้าผมคลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ